ถามมันเบา
มันมีอยู่ใช่ไหม
มีใช่ไหม จะเอาอีกทำไม
โหน่ารักอ่ะ
น่ะ
พอปลาสีชมพูด้วยอ่ะ
ป้าเป็นสีชมพูของกระตา เราลืมรู้อีกตัวสีเขียวตอนที่มาที่ชอบ
แล้วมันมีปลาตัวเล็กออกมาจากท้อง แม่แล้วก็ท้องเนี่ย แล้วก็ท้องพ่อ
ตัวนี้
นี่ไงมีลูกเยอะมาก
ตัวนี้มัน เล่นกับแค่มัน
เดี๋ยวมันอ้าปากกัด
นะ
นี่ไงเราจับปลาได้ไหม เนี่ยมันมีอาหารปลาอยู่
เนี่ยอ่านมาอยู่
ใช่ต้องให้ผู้ใหญ่ต้อง ให้ผู้ใหญ่ใส่ในนี่
ต้องห้ามไปจ่ายเอามีลงไปให้มันกิน
ถ้าไม่ให้เด็กถ้าให้เด็กเด็กจะล้วงไปในนิ้ว แล้วก็กัดอยู่ในท้องเรา
ใช่ แล้วนี่กินมุกมันว่ายไม่ได้ก็เราก็เลยหยิบใส่ตู้น้ำ
ใช่แล้วก็เปิดออกมา
มันสามารถปิดออกมาได้
เปิดออกมาได้ใช่ไหม
เป็ด ในเป็ดออกมาได้แต่ว่าเป็ดมันแข็งมาก จะสามารถเป็ดมันได้ที่ว่าเป็ดออกมาหัวทิ่มเลยอ่ะ
เหมือนหัวทิ่ม
เมื่อกี้มีกองปลาหัวใจมาอีเลียมไปหยิบเป็ดอ่ะแล้วหัวทิ่มตาย
ใช่ มันเลี้ยวออกมาจากนี่
มันเข้าเอามาจากนี่
เนี่ยมันออกมาจาก ตรงนี้อ่ะ
เนี่ย มันออกมาจากตรงนี้แล้วมันก็
แล้วพี่ปังลองจับดูดิลองจับดู
ไป อ้าว เห็น อ้าวรีโมทอันนี้ก็จะคือแบบตัวธรรมดาแหละ
ดี รีโมทเอาไปเปิด
รีโมท
เอาไว้ตรงนี้ก่อน